สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับครูฟ้าอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง อักษรนำ นักเรียนทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อักษรนำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมด้วยสระเดียวกัน พยางค์หน้าของคำอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวแรก โดยอ่านออกเสียงอะ ส่วนพยางค์หลังจะอ่านออกเสียงตามสระและตัวสะกดที่ประสมอยู่ อักษรนำที่ครูฟ้าจะมาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 4 แบบดังนี้เลยค่ะ 1. คำที่มีอักษรสูงนำ 2. คำที่มีอักษรกลางนำ 3. คำที่มีหอนำ และ 4. คำที่มีอนำยอ เราไปเริ่มกันที่คำที่มีอักษรสูงนำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำนั้น เรามาทำความรู้จักกับอักษรสูงกันก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้เราสังเกตคำที่มีอักษรสูงนำง่ายมากยิ่งขึ้น อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวค่ะ ครูฟ้ามีบทท่องง่ายๆสั้นๆให้กับนักเรียนนะคะ บทนี้เลยค่ะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด นักเรียนลองฝึกท่องตามครูฟ้านะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด จากบทท่องพยัญชนะที่เป็นอักษรสูง ครูฟ้ากำกับสีแดงไว้ให้นักเรียนได้สังเกตแล้วนะคะคำใดที่มีพยัญชนะเหล่านี้เป็นพยัญชนะต้น ถือเป็นคำที่มีอักษรสูงนำนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำกันค่ะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำ เช่น ฝรั่ง สวัสดี สงบ ผลิต ขนม ต่อไปเรามาดูคำที่มีอักษรกลางนำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอักษรกลางกันก่อนนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว ครูฟ้ามีบทท่องเช่นเดียวกับคำที่มีอักษรสูงนำนะคะ บทท่องอักษรกลาง บทนี้เลยค่ะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง นักเรียนลองฝึกท่องตามครูฟ้านะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง พยัญชนะที่เป็นอักษรกลาง ครูฟ้ากำกับสีแดงไว้ให้นักเรียนได้สังเกตแล้วนะคะคำใดที่มีพยัญชนะเหล่านี้เป็นพยัญชนะต้น คำนั้นถือเป็นคำที่มีอักษรกลางนำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรกลางนำ เช่น ปะหลัด อร่าม จรวด ปะหลอด อร่อย คำที่มีหอนำ หอในที่นี้ก็คือหอหีบนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างคำที่มีหอนำ เช่น แหวน หญ้า หญิง หมี หมา หนู คำที่มีอนำยอ อในที่นี้ก็คือออ่าง และยอก็คือยอยักษ์นั่นเองค่ะ คำที่มีอนำยอ มีอยู่4คำ ตามนี้เลยค่ะ อย่า อยู่ อย่าง อยาก อย่า อยู่ อย่าง อยาก นักเรียนลองฝึกท่องดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับการเรียนเรื่องอักษรนำในวันนี้ ภาษาไทยง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เพราะว่าครูฟ้ามีบทท่องง่ายๆสั้นๆ ให้กับนักเรียน แต่สิ่งสำคัญคือ หากนักเรียนหมั่นฝึกอ่าน ฝึกเขียน ก็จะช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ครูฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย